โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี บ้านชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่ ชีวาคอฟ กาแฟรักสุขภาพ
ข้างหน้าผมเนี่ยคืออาคาร สิบสอง ซึ่งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า อาคาร สิบสอง เนี่ย ที่เหลืออยู่แค่สองห้องเนี่ยนะครับวิวเขามโหฬารขนาดไหน สวยเหลือเกินตามมาเลยครับ ครับที่ผมเข้ามาในบริเวณอาคาร สิบสอง ครับ ซึ่งเป็นอาคาร หลังสุดท้ายนะครับตอนนี้ไฟฟ้าจ่ายเข้ามาแล้วนะครับประปาจ่ายเข้ามาแล้วนะครับโฉนดก็พร้อมออกออกแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นมาดูเราไปดูชั้นสี่ครับเชิญครับตามมาเลยครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณชั้นสี่ครับ ห้องนี้ วิวสามร้อยหกสิบองศาครับมาดูวิวฝั่งนี้เลยครับ ผมว่าเป็นวิวที่สวยสุดวิวหนึ่งครับของ ของชีวาแซงจูรี่คอนโด แต่งแล้วจะสวยมากนะครับเรามีตัวอย่างห้องที่แต่งแล้วนะครับแต่งเสร็จแล้วก็มีขนาดนี้เลยครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับศูนย์แพทย์นะครับ จากที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับไปศูนย์แพทย์เนี่ยใช้เวลาเดินประมาณสักสามนาทีนะครับแล้วอยู่ใกล้กับอาร์ตแกลเลอรี่ที่อยู่ข้างล่างนะที่เป็นสไตล์ cottage นะครับรวมถึงอยู่ใกล้กับ ชีวปาวตีนะครับ ห้อง ประชุมใหญ่นะครับเวทีลีลาศคอร์ตแบดมินตันนะครับโรงภาพยนตร์นะครับ เพราะว่าชีวิตที่สุขสดชื่นเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะพาแฟนๆไปดูห้องตัวอย่างแบบ studio type ครับ ซึ่งเพิ่งตกแต่งเสร็จไปเมื่อประมาณสองชั่วโมงที่แล้วเองครับ ห้องนี้เป็นห้อง ขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตรครับซึ่ง เขาเลือนว่าเป็นห้องปราบเซียนครับเพราะว่าหลายๆคนคิดว่าห้อง ยี่สิบสี่ ตารางเมตรเนี่ยเป็นห้องที่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับเข้ามาดูห้องนี้ครับ นี่คือเฟอร์นิเจอร์เพิ่งแต่งเสร็จไปหมาดๆนะครับ มูลค่าทั้งห้องค่าตกแต่งเนี่ยอยู่ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรถูกกว่านี้อีกแล้ว ในปัตตภี <laughs> แล้วก็นี่คือห้องที่หลายๆคนมาดูแล้วว่าว้าวเลยนะครับ มีห้องน้ำนะครับมีตู้เสื้อผ้านะครับมีเตียงนะครับ เนี่ยเป็นตู้เสื้อผ้าซึ่งเพียงพอต่อการใช้ชีวิตนะครับ มี โต๊ะ นั่งแต่งตัวนะครับครบถ้วนนะครับ มี partition นะครับต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับอยู่ตรงนี้ ก็ so far so good ครับเป็นห้องที่ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับ ห้องขนาดเล็กแล้วก็วิว ที่สุดยอดนะครับอาคารสิบสองเนี่ย ข้อดีคืออยู่ไม่ไกลจากอาร์ตแกลเลอรี่นะครับ แล้วอยู่ไม่ไกลจาก ชีวาปาวตินะครับท่านสามารถไปลีลาศไปตีแบดไปร้องเพลงนะครับหรือไปฟังการบรรยายเรื่องสุขภาพได้นะครับ ก็ทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆผมพอใจครับ ห้องขนาดนี้ ใช้งบประมาณแค่นี้นี่ ผมว่าก็สอบผ่าน ห้องขนาดยี่สิบสี่ตารางเมตรเนี่ย ที่ผมบอกว่าเป็นห้องปราบเซียนคือ ถ้าเป็นสถาปนิกมือใหม่ๆเนี่ยจะคิดว่าเล็กมากนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับ เราสามารถจัด ได้เป็นสัดส่วนครับยกอย่างเช่น partition ตัวนี้ครับ ถ้าไม่มีเนี่ยจะไม่สวยนะครับเป็นการแบ่งแยก พื้นที่ใช้สอยระหว่างส่วนห้องนอนนะครับส่วนนอน กับส่วน living room ส่วนนั่งเล่นนะครับนี่โซฟานะครับ partition นี้ก็สามารถที่จะใช้วางของได้นะครับผมชอบมากเลยนะครับผมก็สวยนะครับมีผ้าม่านนะครับ ครับครับนี่เป็นโซน super exclusive ครับเป็นโซนที่อยู่ริมคลองคลองยางครับ ตอนนี้เขาเริ่มสร้างบ้านทรงไทยครับ เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมครับดูไม้นี่เลยครับ ไม้ต้นนี้ บ้านหลังนี้มีอายุประมาณหกสิบกว่าปีครับ แต่ผมได้เข้ามานะครับสมัยนั้นชาวบ้านช่างก็ยังไม่มีเครื่องมืออะไรมากมาย ใช้ขวานใช้เลื่อยนะครับใช้มือครับเพราะฉะนั้นการใช้มือเนี่ยก็จะมีเสน่ห์นะครับ เขาจะ ไม่ตรงครับไม่ตรงเหมือนใช้เครื่องจักรนะครับ ไม้พวกนี้เป็นไม้แก่นที่แข็งแรงมากลองถ้าลองนึกภาพเนี่ยว่าถ้าไม้ท่อนนี้มาจากบ้านอายุหกสิบเจ็ดสิบปี ต้นไม้ต้นนี้ก็ต้องมีอายุประมาณอย่างน้อยร้อยหกร้อยหกสิบปีครับ แต่พอเราตัดออกมานะครับไปดูไม้อายุร้อยกว่าปีครับ เนี่ย ยังสภาพยังยังสมบูรณ์แบบ เป็นไม้แดงซึ่งหายากมากไม้แดงไม้เต็ง ซึ่งเราจะใช้ตัวนี้ครับในการ ทำบ้านเรือนไทยริมน้ำนะครับริมคลองยาง เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมครับ สำหรับคนที่อยู่ที่นี่นับพันครอบครัวเนี่ยถ้าอยากจะมาฟังเทศน์ฟังธรรมนะฮะมาเดินจงกรมนั่งสมาธิก็ที่นี่เลยนะครับ แล้วเราก็ใช้เทคโนโลยีที่เรามีอยู่นะครับ เอ ไอ ทั้งหลายนะครับก็บันทึกเทปครูบาอาจารย์นะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ชาหลวงปู่ดุลท่านพุทธทาสนะครับ หลวงตาบัวนะครับ เขาเริ่มแล้วครับนี่กองไม้นะครับอีกประมาณสองเดือน ผมตื่นเต้นครับ เเมื่อมานานนี้เขาก็เริ่มยกเสาเอกกันนะครับนี่เสาเอก เป็นการผสมผสานระหว่าง องค์ความรู้สมัยใหม่นะครับ ผมเป็นสถาปนิกสมัยใหม่ครับจบ King College กับ ภูมิปัญญาโบราณนะครับ การต่อเหล็กเพลท นะครับ กับทำตอหม้อ นี่ฮะ ก็จะมีความเชื่ออยู่ครับเขามีความเชื่ออยู่ ต่อไปก็จะจะเทนอนชิงตรงนี้เป็น ยกพื้นสูงนะครับเพื่อให้ลมสามารถพัดโกรกได้นะครับ ก็ เนื่องจากสภาพสภาพภูมิประเทศที่นี้เป็นเป็นเนินเป็นภูเขาครับก็จะเป็น slope สวยเหลือเกินนะครับ ก็เลยทำให้เรามีห้องใต้ดินขึ้นมาตรงนี้นะครับเพื่อเป็นโรงครัว นะครับ ให้ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์พระเจ้าที่ ปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมเนี่ยมาสอนเรานะครับ ก็เห็นคลองยางลึกๆนะครับนี่ผมก็เริ่มเคลียร์ตลิ่งแล้วนะครับความไม่เรียบร้อยต่างๆก็ถูกนำออกไป เป็น ที่ที่ใสสะอาดสว่างเป็นพุทธะ ตื่นรู้เบิกบานนะครับสดใหม่นะครับ สวยเหลือเกินโซนนี้นะครับ ต้องนึกภาพเนี่ยท่านอยู่ตรงนี้ แล้วมีระเบียง ระเบียงไม้นะครับ โดยใช้ภูมิปัญญาช่างโบราณทั้งหมดนะครับพื้นก็เป็นพื้นไม้นะครับ มองทอดไปเห็นป่านะครับธรรมชาติสอนเรา นะครับธรรมะ ธรรมชาติธรรมดาเป็นเรื่องเดียวกันครับ ก็จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งที่เสร็จแล้วเนี่ยผมว่า จะมีคนมาใช้เยอะมากนะครับนั่งเงียบๆนะ ห่มป่านะถ้าคนสมัยก่อนห่มป่าให้ป่าห่มเราครับ ฟังเสียงน้ำนะครับ ในเรามีน้ำน้ำตกที่ไหลมาข้างๆนะครับ ผมนึกถึงงานเขียนของ เฮอร์มันเฮสเซเฮอร์มันเฮสเซนี่เป็น เป็นกวีเป็นปราชญ์ชาวเยอรมันครับเขียน หนังสือเล่มหนึ่งชื่อ สิทธารถะนะครับฟังเสียงน้ำฟังเสียงแม่น้ำฟังเสียงคลอง และให้คลองบอกเรานะครับ เป็นอะไรที่ผมตื่นเต้นมากเลยทำโครงการหมื่นล้านก็ยังไม่ตื่นเต้นเท่ากับทำบ้านไม้สองชั้น เก่งจริงๆนะคนคนโบราณเก่งมากครับเขาเขาทำได้ไงครับดูไม้ต้นนี้นี่ครับ เขาทำได้ไงครับ ใช้มือถากเอา แล้วก็อยู่ที่ร่วมร้อยปีแล้วนะครับแล้วเขาก็อยู่กับผมนะ ท่านครับข้างหลังผมนี่ เป็นโซนที่ผม รักที่สุดนะฮะผมผูกความผูกพันมากๆเลยนะครับ มีต้นสาระขนาดใหญ่นะครับผมชอบไปนั่งทำงานข้างบน นั่งสเก็ตงานนะครับให้จินตนาการ ในความฝันความหวังเนี่ยลอยล่องลอยไปนะครับ Hope and Dream ไอน์สไตน์เคยบอกครับว่าจินตนาการเนี่ยสำคัญกว่าเหตุผลนะครับ เชื่อไหมครับว่าไอน์สไตน์ค้นพบ สูตร สถานโลก อี เอ็ม ซี Square เนี่ยจากจินตนาการครับ ที่เป็นต้นกำเนิดของระเบิดปรมาณูนะครับ อี เอ็ม ซี Square E คือพลังงาน M คือมวล C ความเร็วของแสงนะครับ ถ้าเรามีมีความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้เกิดพลังงานมหาศาลได้ ก็จะเกิดจากจินตนาการเนี่ย คือ ที่บอกเกิดจินตนาการของผมครับผมชอบทำงานชั้นบนนะต้นสาระนี่ ต้นใหญ่เหลือเกิน ผมอยากจบรายการวันนี้ด้วยคำพูดของท่านศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีครับ Professor Florology ซึ่งท่านเป็นคนอิตาลีนะครับมาจากเมืองฟลอเรนซ์ และวางรากฐานของศิลปะสมัยใหม่ให้ประเทศไทย ท่านสอนผมว่าพรุ่งนี้ ก็สายเสียแล้ว เพราะนั้น เร่งทำเถอะครับถ้ามีถ้ามีแรงมีกำลังครับแต่ต้องแบบพอเพียงนะครับไม่หนักไปไม่เบาไปครับ ผม เห็นความคืบหน้าที่มีนัยสำคัญมากๆเลยของศูนย์แพทย์ครับ แล้วคุณหมอบุญชัยท่านเชื่อว่า เราน่าจะเป็นประเทศแรกในโลกถ้าเดินตามแนวทางนี้นะครับ ที่โรค เอ็น ซี ดี ลดลงคือความดันเบาหวานหัวใจมะเร็งนะครับมันจุกตับ Fast Track Stroke Parkinson ลดลงซึ่งไม่มีประเทศไหนทำได้นะครับยิ่งรวยเท่าไหร่โรคพวกนี้ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับ วันนี้ต้องลาท่านมีแค่นี้ครับ ว่างๆก็ไปเยี่ยมผมที่นี่ครับผมอยู่นี่ครับอากาศดีมากเลยนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ ชีวิตดีๆเหลือเกินยอดเยี่ยมครับ
เพราะว่าหมดแรงจะฟื้นสู้ ขอให้เราจงรู้ว่าเป็นแค่ลมที่พัดไป แค่เพียงหยุดพักและลุกขึ้นยืนเพื่อสู้ใหม่ จะกลับมา สร้างความฝัน อีกสักครั้ง ขอพลังใจให้กันได้ไหม ขอพลังใจให้กันได้ไหม ขอให้ฉันมีไฟได้เดินส่องแสงสว่าง